สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ เปิดนี้ช่วงบ่ายๆแดดแก่ๆพี่น้อง
โอ้บน
ครับทางช่องเฮาก็ได้เดินทางมาถึงวัดปู่กู่แก้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ครับเพื่อมาตามตัวเลขแนวทางนะครับ ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง ว่าตัวเลขแนวทางของปู่กู่แก้ว สิไปในทิศทางใดนะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปกราบนมัสการ หลวงปู่กู่แก้วนำกันเลยครับ
โค้งสุดท้ายครับปู
ค่ะนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เออเออเจริญพรอยู่ดีมีแห่งบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
มาเอาโค้ง
จ้ะ
สู้ผู้สู้
สุดท้ายครับเนื้อเน้น
ซอง
กราบนมัสการเด้อปู่
เอ อ มีสุขมีละอยู่ดีมีแห่ง เป็นยังไงมาเอาอีกเมื่อกี้มันบอกเกือบวิทย์ได้หันตัวแนมอ่ะ
ครับ ครับแม่นอยู่ปู่
เขาลักลอยซื้อได้หันได้
ครับ ถือว่ามาเอาโค้งสุดท้ายแล้วปู่มื้อนี้
มันก็ยังมาอยู่คือเขา
ครับ
เรียกกันคำตัวแนมมัน มันโค้งสุดท้ายเนาะเอาโค้งสุดท้ายกับโค้งสุดท้าย
ครับ
เอาเลขอัน ดวงดาวเนี่ยเรียกไล่วันนี่แหละก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ
เรียกเขาเคยเอาน้ำน้ำกันละ เคยปูเคยปล่อยเคยหยังพอได้สั่งได้สาคือ มาละ
ปูงวดนี้ฝันดีป่ะปู
โอ้ยฝันดีครับว่ะจุดทูปนี่
นั่น ทูบทูบกับจุดแล้วมันบ่ปู
ฝัน ว้ายจุดเร็วเนาะจุด
เนาะ
วันที่ยี่สิบสอง
โอ้จุดวันที่ยี่สิบสองที่ปู
นั่นนี่ ตัวนี้ฮะ
เออนั่นแหละ
เขียนเอา
จ้ะ แกก็พูดตัวใหญ่ๆแฮะ
จากตัวใหญ่ครับ
อืม
แฟนคลับก็จะอุ้ยเป็นยังล่ะ
โอ้
ข้าว
มะพร้าวตก
มะพร้าวสุก
เป็นตาย้าน
มะพร้าวสุกเอาไปใบเขา
อืม
ๆบักเฝ้าบักเฝ้าสุกล้น
บักฟ้าว บักฟ้าวว่าซั่น
บอกมันแม่แล้วว่าแล้ว
บักเฝ้าสุก
อืมแม่นแล้วตึมโลดเนาะ เลขปูเขาแล้วพร้าวโลนตึมโลด
บักเฝ้าสุกล้นครับปู เอาเมียใบเขากันนะ
หาเอาไม่เอาเปล่านะ
ฝันวางไหนปูคือว่าฝันดีปู
วันจุดธูปมันแล้วเอาเอาอันนี้ก่อนแล้วยังสิ
โอ้ที่
บอก
สิบอก
ที่บอก
ให้ฟัง
เรื่องถูกที่ปู
ความฝันให้ฟังเพีย
วันจุดธูปคุณ
โอ้
แล้วแนวทางปูงวดนี้ สำหรับวิ่งบนล่างได้บ่ปูศูนย์กับแปดนี่
บนลางเลยแล้วศูนย์กับแปดฮัลโหลของ
อืมฟันแปด
โอ
เมื่อกี้นี่หนึ่งกับ
พร้อม
้
แปดวันนี้ศูนย์กับแปดมันเลขตัวเก่าเลยวะ
อืม
อืม
เลขมันมันรักเกี่ยวตัวเก่านี่นะเดี๋ยวนี้
จ้ะ
สองมึงเรื่องมันสิคือสุดมันออกสองแปดแล้วมันออกสามแปดอ่ะมันซ่อนสองศูนย์นั่นก็ได้
ครับ
อืม
วิ่งแปดสองเถื่อ
อืมครับ
เถื่อหนึ่ง ห้าสองแปดบ่เถื่อหนึ่งฮะ
จ้ะ
วันหนึ่งสามแปดมันมันเข้าตรงๆเป็นสุดสามแปดเลย
แต่ว่าตามผมเบิ่งปูหนักแปดนั่นบ่ครับ
ห้อยกันนักแปดทันเร็วเนาะเขากระด้างว่าเนาะ
โอ้หนักแปดวิ่งบนล่างเด้อ เอฟ ซี เด้อปูว่าหนักแปดครับ
วิ่งบนล่างเออนักแปดอยู่แล้ว
โอ้แนวทาง
สองตัวมาโต
สามหน่วยพุ่นบ่
สุดสามตัวบนเนาะ
เอาโลดเนาะ ไม่ใช่เรื่อง
พี่น้องเฮาถือว่าโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเด้อครับให้แอดเฮาเขียนจักหน่อยก่อนนะครับเพราะว่าตัวหนังสือปู่ก็ตัวน้อย
อืม เบิ่งปูกับ
ย่าน เอฟ ซีบ่เห็น
มันก็เมื่อกี้นี่ก็บ่เข้าก็บ่มั่นใจปานใดก็เพราะเป็นแนวทางเนาะก็เบิ่งไปเพราะว่ามันได้
ครับ
ก็ธรรมดาละปู่
ปล่อยไปคู่เทืออยู่มันก็มาอยู่บ่ใกล้ก็ไกลบ่ไกลก็ใกล้เคียงอะนะมัน
เพราะว่า
ครับ
ก็พอ
ก็สิเข้าซุงวดหลายก็บ่แม่นเดะปู่
อันนั้น เออ อันละ
ก็มันก็มีพลาดแหน่ล่ะปู่
คือ ชุดนี้ก็ได้มันได้เลขตัวเก่าเลขวิ่งตัวเก่าวันก็วัน
ค่ะ วัน
วันใหม่อยู่มาก็ไป
วันใหม่แต่ว่าได้ตัวเก่า
วันใหม่ก็ไปบวกใส่ตัวเก่าก็เลยก็มันมันผสมประสานกันวันอีกเนาะ
จ้ะปู่
อืมครับ
มันก็วันถือวันอีกมันก็ไปสมไปกันนี่มันเป็นเลขคำนวณขีดไล่บวกลบคูณหารคือเพิ่นบ้านอันนี้ว่าเบิ่งคำคำเลขมันเกี่ยวกันรวดนะเลขมันเป็นเลขไล่มันเลขดวงดาวมันเกี่ยวกันมันบ่ได้
ครับ
จ้ะ
คนละหลักเลย
ครับ
ฮะคือเลขสามตัวก็ศูนย์สามสามศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดจับสองตัวสองตัวมันก็มีติดติดกับตัวกัน
ครับอืม
เก้าแปดเก้าหนึ่งนั่นดิ
ครับ
แล้วพวกนี้ก็ได้มันก็จำเลขสองหลักอะไร
ครับอืมแล้วก็เลข
เลข เลขละ เอาง่ายเลขสามคู่
ประกบคู่สองตัวก็มี
เลขสามคู่สี่คู่นะ
แม่นครับ มันก็อยู่ในอันเดียวกันตัดออกมา
อันเดียวกัน
อ่า
ทำเขาเราเขาพร้อมกันรถเลย
ครับสามตัวบน
เออ
ก็สามศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดติปู่
แม่นแหละ
งวดนี้อั่น
ปูหนักเก้าหนึ่งแปดเลย
สามตัวสิบ่สอดบ่ปู่
นะ
งวดนี้เลขสิบ่สอดสามตัวบ่
ว่ายเรียกว่าแล้วคำเลขถูกมาลานนี่เลขตัวนี้มาบนรถนี่เลขสิบแปดนี่สิมาบนนี่เขาเลขถูกมาลาง
สิบแปดสิมาบน
แม่นคำเลขถูกมาลางเด้
ย้านแตกสามอยู่ดอกปู่งาม
เออ
มักอยู่แม่ปู่
คำ คำเลขถูกมาหันเลขสามแปดสิเป็นลางรถเด้ทันทีเด้
ครับ
อืม
อืม
แปดสามมันยากมันสิมาแปดสามโอ้สามแปดแปดมันสิอยู่หลังนะ
มาไปเบิ่งเลขถูก
จ้ะปู่เด่นแปดเนาะหนึ่งแปดเก้า
เลขทูบบาทนี่ปูว่าว่ามามั่นใจคักว่ามัน
มั่นใจเนาะ
เลขเลขทูบอยู่ไสกับปู่
โอ้ยมัน
นี่เด้อยู่นี่
นี่นี่ นี่
อ๋อครับ เดี๋ยวบ่าวกุ้ง
เออจุดเลยดิ
สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเลข
บ่หกแปดก็ศูนย์หกโลเลขหันบ่มีเหลือ
แม่นปู่งามหนูไปเบิ่งหนูยังโอ้เลขปู่
เอา ลองมึงไป เลขมันบ่ข้ามเสียนจักเทื่อได้เบิ่งไปสุดหนึ่งหันห้าศูนย์เจ็ดออกศูนย์เจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
สุดหนึ่งสองศูนย์สามออกศูนย์สาม
ค่ะ
สุดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ออกสิบแปดบาทนี่
แม่นปู่
ห้าหนึ่งสองออกสิบสองบาทนี่
ค่ะ
ศูนย์สองห้าออกศูนย์สองนี่
แม่น
แปดห้าเจ็ดออกแปดศูนย์เจ็ดนี่
ค่ะ
นี่นี่บาทเนี่ยเลขมันบ่พลาดจักเสีย
นี่ล่ะสิเข้านี่ล่ะปู่
เลขมันบุนี้อันนี้ปูว่าแม่
ไผซื้อได้ซื้อเลยเนาะปู่
คำเอฟซีหรือว่าญาติโยมซื้อได้หันได้เป็นเจ้าภาพสร้างน้ำ
ค่ะปู่
ปูคักๆเลขสองคู่สามคู่อันนี้
สั่ง สั่งวันละครั้งเนาะปูเนาะ
แม่นแหละ
สุดส้มแห้งดีปู
ได้
เพราะสิได้เป็นเจ้าภาพสร้างพุละร้อยสองร้อยนำอยู่คำซื้อได้สุดนี่เด้
ค่ะ แม่นอยู่ปู่
ซื้อหกสุดนะเด้
แม่นอยู่แม่นแม่น
ว่าง่าย แปดศูนย์ศูนย์แปดหกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็หกแปดแปดหกนะ
จ้ะ มันมันแค่เลขอันคันสิเฮาอันนี้ก็หกอันสามคู่เนาะ
แม่
กลับก็สิเป็นหกเนาะปู่เนาะ
พ่อเพิ่นมันบ่เสียนหัวซ้ำแต่แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่ปูก็ยังบ่มักแห้งเด้อันนี้ก็ได้มันก็เคยติดตามปูมาก็
แคปหน้าจอเด้อครับเอฟ ซีเฮาครับ
เป็นปีสองปีแล้วล่ะก็
ครับนี่เป็นเลขธูปปู่เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับศูนย์หกแปดเด้อครับ
อ่าสองตัวนี้ก็จะ มีหกคู่เนาะปูเนาะ
แม่นล่ะ
อยู่ข้างล่างสุดก็จะเป็นตัวกันเนาะปูเนาะครับผมก็จะมีศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดเนาะครับเนาะ
ก่อนสิไปเบิ่งเลขแนวทางของปู่นะครับเบิ่งเลขธูปปู่ที่จุดก่อนครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเอฟ ซีครับ
คำเว้าหันคำมามันบ่หันบ่นี่ก็
ครับศูนย์หกแปดเด้อครับเด้อศูนย์หกแปดเด้อครับ
ต่อได้ครับ
คำพูด
ปู่ฝันว่าจังไดก็ค่ะบัดนี้ปู่แจกความฝันได้บัด
ฝันมือเนี่ยเนี่ยปู่สิเล่าให้ฟัง
จ้ะ
มือจุดธูปวันที่ยี่สิบสองเนาะมือวันศีล
โอ้ปู่จุดธูปวันศีล
ครับ
อ้าวยามมื้อเช้าพอดีสันเขาสันน้ำแล้วพอดีเก้าโมงปู่ก็จุด
ค่ะ
ครับ
อืม
เดินมาแล้วก็ยามมื้อแลงก็มานอนบัดนี้
ค่ะ
ปู่ก็เขียนไปฝันว่าเดือนสกาวนี่แหละมา
ค่ะ
เดือนสกาวเรามาเทื่อนึงแล้วหั่นนะ
ค่ะ
ปูปูว่าฉันมาห้องอ่ะ ห้วยไม่หยังวะมาหยังอีกวะหนูสิมาอันทำเพลให้ปูสันได้ว่าสัน
ครับ
เออก็เตียงเฮาเตียงอันนี้ล่ะเตียงใหม่อยู่นี่ล่ะก็ว่ามาเล่าก็มาจัดแจงเคลียร์หันแค่นี้เอากับเขากับน้ำมาเคลียร์มาอย่างก็แต่งเพลให้ปูสันอยู่นี่ล่ะ
เออ จ้ะ
มีมากับแฟนเล่าล่ะกับ
ค่ะ
อีกผู้หนึงโอ้ยอีกสองคนผู้หญิงคือกันอ่อนผู้ชายคือกันล่ะว่าก็ได้สันได้อันนั้นจนอิ่มจนบุลาเลิกลากันจนหูเมื่อบุลาก็คิดว่าฝันดีหลายเติบละนะคิดว่าว่าจังซั่นเออ
ค่ะ เออว่าได้ฉันเพลนี่เนาะปู่เนาะ
มีคนเอาหยังมาถวายถวายมีคนมาถวายสันเพนสันหยังก็คิดว่าดิก็ยังมาคือเอาส่วนหูเมื่อขึ้นมาไอ้ได้ไปฝันเกี่ยวโยมเดือนสัก
เอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับ ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ให้แอดมินครับ
ครับ
สาธุ
เอออยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งกินได้ก็ขอเจริญเจริญอ่ะรับพรมาเอออภิวาทนาสีลิสเนจังอุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏการติอายุวโนสุขังพระลางโยมก็ได้สู้ผู้สู้คนเออปู่เว้าเสียงเบิ่งแน่เลขถูกว่าผู้ใดซื้อเลขถูกได้นี่คิดว่าสิได้เป็นเจ้าภาพสร้างหอระฆังน้ำปูอยู่ดอกผู้ละสิบลังหาก็ได้คิดว่าได้
สาธุ
ครับ
ปู่ก็มั่นใจอยู่
ครับ
ก็ลองเบิ่งก็พอประมาณนั่นละเฮ็ดหยังก็ได้
ส
ครับส
เออ
า
า
เอ
ธุ
ธุครับ
อเจริญเจริญสุขุสุขทั้งที่ทั้งผู้
ร่ำร่ำรวยๆไปนำกันเด้อ
เบิ่ง
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของปู่กูแก้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับบ่ว่าจะเป็นเลขธูปนะครับศูนย์หกแปดได้ครับเลขธูปปู่จุดให้เบิ่ง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทาง ครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับนี่ก็เป็นหอระฆังครับพี่น้องตั้งแต่พร้อมบ้านนะครับสุดส้มหลายพี่น้องครับ อ่าปูก็ขอกำลังศรัทธาร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพน้ำปูในเด้อ เอฟ ซี เด้อ กับผู้โศกผู้หมานผู้บ่โศกบ่หมานอยากเฮ็ดบุญน้ำปูก็ ขอกราบเรียนเชิญนะครับเก้าบาทสิบบาทตามกำลังแรงศรัทธา ครับสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี ทุกท่านสุขๆมั่นๆร่ำรวย สุขุสุขคนสวัสดีครับ